สวัสดีครับก็อยู่ผมโป้ย Number8 Snap อีกแล้วนะครับ วันนี้พิเศษนิดนึงครับ เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ที่เราทำการแต่งรูปรถกระบะนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ค่อยเจอรถกระบะเท่าไหร่นะครับ เวลาไปอีเวนต์เนี่ยไม่ค่อยไปอีเวนต์ของรถกระบะเขาสักเท่าไหร่นะครับพอดีวันนี้ก็ไปคานกาแฟมาแล้วเจอกระบะก็รีบหยิบกล้องถ่ายเลยครับ เพราะว่าส่วนตัวค่อนข้างชอบรถกระบะยุค 90 ครับแบบ tfr Dragon Mighty X L200 อะไรอย่างงี้ครับชอบหมดก็มีถ่ายมาครับก็เลยคิดว่าโอเค ต้องมีคนขับกระบะดูแล้วบ้างแหละเพราะงั้นเดี๋ยววันนี้ไปแต่งรูปรถกระบะกันครับลุย let's go เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่หน้า Lightroom นะครับ วันนี้เป็นรูปรถกระบะนะครับ เป็น Isuzu dragoneye 4 ประตูนะครับ เอาใจสายดีเซลสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ต้องบอกว่ากระบะ 90 นี่จริงๆ เป็นรถที่มีเสน่ห์นะครับ เฟี้ยวจริง ผมชอบมากนะครับ พวก dragoneye พวก tfr หรือว่าพวก Mighty X Strada นะครับ L200 ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรถกระบะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่ค่อยเจอนะครับ จริงๆก็เวลาไปงานอีเวนต์เนี่ยส่วนใหญ่ไปงานรถเก๋งซะมากกว่านะครับ กระบะก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ วันนี้ไปคานกาแฟมานะครับเผอิญเจอก็โอเค รีบหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเลยคันนี้สวยครับ แต่งลงตัวเลยล้อ RG1 ด้วย ดูแบบ 90 ดีครับ มาเรามาลุยกันเลยครับ อยู่ใน Lightroom นะครับ กดไปที่ Develop นะครับ เราจะทำการตกแต่งกันนะครับ ภาพนี้เดี๋ยวเราละเอียดสักนิดนึงนะครับ ด้วยความที่มันถ่ายตอนแดดอยู่บนหัวนะครับ ย้อนลงมาทำให้ ฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาไม่ใช่สิ ฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งคนนั่งเนี่ย มันมืดนะครับ เราจะทำการฉาบแสงลงไปช่วยก่อนนะครับ มาที่นี่เลยครับ Adjustment Brush นะครับ ทำการกดติ๊กลงไปครับ แล้วเพิ่ม Exposure ขึ้นมาหน่อยนึงครับ อย่าเพิ่มเยอะนะครับ เพิ่มเยอะเราจะหลอกตาทันทีนะครับ เสร็จแล้วให้เราลากระบายครับ รอบๆรถครับ อย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่มเยอะจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้ภาพดูหลอกตาแล้วไม่สวยนะครับ ผมระบายประมาณนี้นะครับ กดดันไปครับ เราช่วยแสงให้มันสวยเกลี่ยขึ้นมาให้มันเนียนนะครับ ดู before after ครับ เห็นไหมครับ ที่เราระบายเข้าไปเมื่อกี้ มันช่วยให้มันสวยขึ้นจริงๆนะครับ แสงมันสวยขึ้น พอเราเกลี่ยตรงนี้ให้มัน สว่างขึ้นมาเนี่ย ภาพรวมมันจะปรับง่ายนะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำการเกลี่ยก่อนเนี่ย มันจะปรับยากนิดนึงนะครับ แล้วก็ปรับยังไงก็ไม่ได้แบบนี้ด้วยนะครับ ผมฉาบลงไปประมาณนี้แล้วกันครับ กดดันครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ปรับค่าคอนทราสต์นะครับ ลบมาทางซ้ายครับ ลบสัก 50 ครับ ปรับไฮไลท์นะครับ มาทางซ้ายครับ ลบประมาณ 70 แล้วกันครับใบนี้ เพราะว่าจุดสะท้อนมันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ให้มันเหลืออยู่บ้างก็สวยดีครับ Shadow นะครับ ปรับมาทางขวาครับ บวกประมาณ 60 ได้เลยครับ เพราะต้องการไล่เงาออกไปนะครับ เสร็จแล้วมาต่อในส่วนของ Texture นะครับ บวก Texture ขึ้นมาประมาณ 40-50 ครับ บวก Clarity ขึ้นมาครับ ประมาณ 40-50 เช่นกันครับ เสร็จแล้วปรับค่า Dehaze นะครับ ตรงนี้บวกขึ้นมาประมาณ 50 ครับ ค่อนข้างลงตัวนะครับ ส่วนของ White Balance กับ Saturation เนี่ย ด้วยความที่รถเป็นสีแบบนี้นะครับ ก็ถ้าต้องการสดก็ปรับขึ้นมาได้ครับ แต่ว่าผมไม่ต้องการให้มันสดสักเท่าไหร่นะ เพราะว่าสีรถเขาค่อนข้างสดอยู่แล้ว บวกขึ้นมาสัก 5 ก็ได้ครับ อย่างละ 5 ครับ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรครับ ประมาณนี้ครับ มาต่อในส่วนของ tone curve ครับ ปรับไฮไลท์ลบมาทางซ้ายนิดนึงครับ ประมาณลบ40ครับ ปรับ light ขึ้นมาทางขวานิดนึงครับ ปรับ dark ขึ้นมาทางขวานิดนึงครับ อย่างละ10กว่านะครับ แล้วก็ปรับ shadow นะครับมาทางขวานะครับ ประมาณสัก20ครับ Sharpening นะครับ ตรงนี้บวกสัก 20 ครับ ปรับ Noise Reduction บวกประมาณ 10 ครับ อ่ะ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ก่อนจะเสร็จเดี๋ยว temp อีกนิดนึงครับ ปรับ temp มาทางซ้ายนิดนึงก็ได้ครับ เพราะรถเขาสีค่อนข้างที่จะออกแนวทองทองสว่างนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวยแล้ว เดี๋ยวมาดู before after ครับ ซ้ายมือคือ before นะครับ แล้วก็ขวามือคือ after นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ detail สวยขึ้น สีสวยขึ้นนะครับ มีความคมความชัดทั้งใบนะครับ เงาที่มันมืดๆก็หายไปทดแทนเป็นแสงที่มันเข้ามาเสมอกันนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมโป้ยเวสไปก่อนนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ